สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมารีวิวอันนี้กันนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมารีวิวอันนี้นะคะเดี๋ยวเป็นนะคะ นี่นะคะ นี่วิเอ้ยไม่ใช่ น้ำจูซอง เอิ่มชมพูนะคะ สั่งซื้อได้ที่เอิ่มแบบ เซเว่นทุกสาขานะคะ นี่นี่นี่มีมีแบบ ทาแล้วผิวขาวด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูอีกอันหนึ่งแป๊บนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนี่อันนี้ก็ด้วย อันนี้ก็ด้วยนะคะ เดี๋ยว ต้องบีบซื้อเลยนะ มันบีบได้ด้วยแต่มันแข็งเราจะเอา แบบ ถุงของมันเอาไว้ไปใส่ แบบพวกอะไรพวกนี้เรา ซื้อเทปมาแล้วแต่มันหายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเทปอีกครั้งหนึ่งโอเค มา เดี๋ยว ดูใน ข้างในเลย ดูข้างในก่อน อืมเปิดได้แล้วนะคะทุกคน นี่เป็นสีม่วง สีม่วงแบบในใจนะ สีม่วงแบบในใจ อ่าดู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 แบบพอเอาใส่ก็ง่ายมากง่ายมาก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 เลยอะ แบบง่ายอะ ก็คือเราก็ มันจะอันนี้เลยนะคะ อันที่ทำที่ปิดกล้องมันก็จะบังหน้าหน่อยนะคะ บังหน้าจออ่านี่แบบบ๊ายบายนะ คือบ๊ายบายนั่นแหละ นี่นะคะ ขอขอขอบ๊ายบายก็บ๊ายบายหน่อยแหละบ๊ายบายบ๊ายบายปิดกล้อง